ก่อนซื้อรถไฟฟ้า สิ่งที่ผู้ขับขี่ไม่ควรมองข้ามก็คือ วิธีการคำนวณว่ารถไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ หากเพื่อนๆรู้วิธีการคำนวณก็จะสามารถวางแผนการเดินทาง และเตรียมหาจุดชาร์จไว้ได้ทันการนั่นเองค่ะ ส่วนสูตรที่ใช้คำนวณเป็นแบบนี้ ปกติรถที่ใช้น้ำมันเนี่ยจะใช้หน่วยวัดเป็นกิโลเมตรต่อลิตร แต่สำหรับรถไฟฟ้าหน่วยจะเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตรค่ะ งั้นต่อมาเรามาเริ่มคำนวณหาระยะทางกันเลยค่ะ
สูตรคือความจุของแบตเตอรี่หารด้วยอัตราบริโภคพลังงานไฟฟ้าคูณด้วย 100 ยกตัวอย่างเช่น Tesla Model 3 ที่มีความจุแบตเตอรี่ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง และมีอัตราบริโภคพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 132 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร เมื่อคำนวณแล้วก็จะได้ระยะทางทั้งสิ้น 454.55 กิโลเมตรค่ะ เท่ากับว่า Tesla Model 3 คันนี้ มีระยะทางการวิ่งจากแบตเตอรี่ 100% จนเหลือ 0% ได้ไกลสุดประมาณ 454 กิโลเมตรนั่นเอง ความรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้
ครั้งหน้า
Bolttech จะมาแชร์เทคนิคการอ่านสเปคของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
ติดตามชมกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจประกันภัยรถยนต์ bolttech มีส่วนลดสุดพิเศษมอบให้ เข้ามาเปรียบเทียบแผนพร้อมรู้ราคาทันทีได้ที่ bolttech.co.th และสามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Line ID @bolttech.co.th ได้เลย